ครับชุมชนก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ ตอนนี้เด็กไข้เลือดออกนอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ ก็ทางอสมก็ได้ นำเรื่องไปยังโรงพยาบาลสิเกาทางโรงพยาบาลสิเกาก็ได้ทำหนังสือไปยังอมต ให้มาพ่น หมอกฟันให้กับชุมชนที่โดน ยุงลายกัดนะครับ ก็ตอนนี้ ทาง เจ้าหน้าที่พนักงาน ลงมาพื้นที่นะครับ มาฉีดหมอกฟันให้กับชุมชนนะครับ โอเค มาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับมา กับขอบคุณทางอมตบ่อหินก็ทางโรงพยาบาลที่เขาก็ประสานมาทางอสมอ่าก็ได้มาฉีด อ่า ฉีด ได้ฉีดอะไรนี่
เออผ่อนควัน
อ๋อปอนหมอกควันอ่ากันยุงลายกับกันยุงลายนู่นกับนำโดย
ยุงแก่
อ่านู่น จาวี กับ บ่อหินเราจัดเจนจริงๆ เอ้นะครับ
ไม่เยอะไงผลออกนะ
ปอน ปอนไปต้าเออข้างในอะปอนปอนนั่นไงปอนแล้วแต่เดี๋ยวอยู่ข้างใน ปอนไปเลย เออ อ่าไม่เลยฉีดได้เลย
ว่าโยนเราหาไว้ข้างใน
<laughs> กับพ่นหมอกฟันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่พนักงาน ก็ไปฉีดที่โรงเรียนต่อนะครับ ก็ได้ โทรไปหาผอ.เป็นที่เรียบร้อยแล้วให้นักเรียนออกจากพื้นที่ ออกไปในสนามแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปฉีดให้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็ ขอบคุณทางท่าน รองจำรัดผลบุญด้วยนะครับโทรไปประสานไปมาทันทีโอเคนะครับขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ